สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score คิดถึงกันหรือเปล่าพี่ๆหลังจากหน้าช่องไม่ได้จัดกันมาหลายวัน วันนี้ครับมาลุยกันต่อหยิบยกมาเหมือนเดิม 2 คู่นะครับชอบใส่ตามไม่ชอบสวนได้เลย ขอแจ้งไว้ 1 เรื่องนะครับสำหรับการไลฟ์สดรอบแรกเนี่ยช่วงเวลา 5 โมงและรอบที่2นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งไปเจอกันที่ช่องต้น Perfect Score ช่องใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมเองหยิบยกมา 2 คู่ชอบใส่ตามไม่ชอบสวนได้เลยสำหรับพี่ๆคนไหนอยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่ม 911 Sport Club ให้แอดมาได้เลยครับ TVN 911 มีแอดนำหน้าตามเสื้อนะครับที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ได้เลย หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิกเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเตะเวลา 2:45 ดันดอล์กพบเจอกับทางด้านของเชลบอลเจ้าบ้านดันดอล์กนะครับผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังดูทรงๆอยู่เกมลีกครับเริ่มมา 3 นัดเนี่ยชนะเสมอแพ้ไปอย่างละเกมตอนนี้อยู่อันดับ 4 มีอยู่ 4 แต้มเกมในบ้านเองครับในปี 2023 ที่พวกเขาลงเล่นกันไปก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ส่วนทีมเยือนอย่างเชลบอลผลงานในช่วงนี้ก็ยังดูทรงๆเหมือนกัน 3 นัดที่ผ่านมานะครับชนะเสมอแพ้เหมือนกันเลยนะครับไปอย่างละเกมอันดับ 6 ของตารางมีอยู่ 4 แต้มเกมเยือนที่พวกเขาลงเล่นกันไปก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันสำหรับคู่นี้ครับมองว่าออกได้ทุกหน้านะครับเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันจิ้มไปได้เลยครับที่เจ้าบ้านดันดอกผมมองว่าเบียดเอาชนะได้มาค่อนข้างแรงนะครับรอสดชื่นได้เลยสำหรับคู่นี้คู่ที่2ครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างเบรนท์ฟอร์ดครับพบเจอกับทางด้านของฟูแล่มเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานในช่วงนี้ก็ยังดูทรงๆอยู่เหมือนกันนะครับหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ 10 นัดนะครับรวมทุกรายการแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะ 4 เสมอไป 5 เลยส่วนเกมในบ้านในช่วงนี้ก็เล่นพอใช้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 9 มีอยู่ 35 แต้มส่วนทีมเยือนอย่างฟูแล่มผลงานใช้ได้เหมือนกันนะครับ5นัดหลังมานี้ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง 4 เกมเสมอไป 1 นัดส่วนผลงานเกมเยือนในช่วงนี้ก็เล่นกันพอใช้ได้อยู่ดูไม่ขี้เหร่นะครับตอนนี้อยู่อันดับ 7 มีอยู่ 39 แต้มสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีก็มองว่าออกได้ทุกหน้าเหมือนกันแต่วันนี้ครับมาแปลกๆนะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์มด้อยกว่าแต่มาเป็นต่อเขาเฉยเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะครับจิ้มไปได้เลยที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับฟอร์มอาจจะดูด้อยกว่าแต่ผมคิดว่าเบียดเอาชนะได้รอเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score ขอติดดาวคู่เบรนท์ฟอร์ดนะครับขอสรุปนะครับ2ตัวที่จัดให้มีทางด้านของดันด็อกและทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับพี่ๆนะครับอยากได้มากกว่านี้หรืออยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ 911 Sport Club แอดไปได้เลย TVN 911 มีแอดนำหน้าตามเสื้อนะครับที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ได้เลยหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิกเข้าไปได้เลยจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการนะครับหรือเป็นบอลสดหรือเป็นตัวเน้น VIP สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้รับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนปุ่มรักปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆฝากกดฝากจิ้มกันไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ